นะครับ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ
ครับสามทีมเอาแค่สองทีมนะครับ จะได้รู้ว่า ใครเป็นที่หนึ่งที่สองนะครับ สาย A ก็ ที่หนึ่งเจอที่สอง
ตอนนี้ครับ
ครับที่เจอที่สองสาย B
รอบ
นะครับ
สองของถ้วยขอนะกำลังลงไป
ที่สองก็เจอที่หนึ่งสาย A นะครับ
เตรียมการแข่งขันนะ
ครับสำหรับ
ก็จะเป็น
กีฬาพื้นบ้านนะครับ
เวลาวาลีกว้านพะเยาแล้วก็สิงห์เหนือครับ
ประเภทเรือประมงพื้นบ้านนะครับ
สามทีมจะคัดเอาสองทีมอันดับหนึ่งอันดับสองไปไขว้ครับอันสาย
หัวใบท้ายบอดนะครับ ทุกทีมส่งตัวนักกีฬามาเลยนะครับ
เอ อ่า สาย เอนี่
หัวใบท้ายบอดนะครับ
แม่ตุ้มนาวาได้ที่หนึ่งนะฮะแล้วก็หนุ่มเมืองป่งได้ที่สอง
บ้านสันขวางบ้านต้นพึ่ง
กลับมารอดูแถมสองทีมรอบนี้ครับ
บ้านตังหนอง บ้านต้นตะเคียนบ้านต้นแก่
ส่วน ถ้วยกอนะฮะ
บ้านปงพัฒนาแม่ใจหางบ้านบ้านริมใจนะครับ
รอบต่อไป สองฟังโขงอ่าเจอกับ
ส่งตัวนักกีฬานะครับหัวใบท้ายบอดนะครับ
ทองทิพย์ประธานพรครับ
รอบนี้เราจะ
แล้วก็มีคู่ที่สองจะเป็น
ใช้ระยะทาง หนึ่งร้อยเมตรนะครับ
ลูกพ่อเลิศกับล่องนาวาครับเดี๋ยวจะมาดูครับว่าจะแข่งแบบ
ครับถ้าเป็นไปได้ก็มารอที่จุด
ชนะสองในสามหรือว่าน็อกเอาท์ไปเลยนะก็ต้องไปรอดูครับว่า
ที่กองอำนวยการได้เลยนะครับจะได้รวดเร็วทันใจนะครับสำหรับกีฬาพื้นบ้านนะครับ
นักกีฬาจะตกลงกันจะได้นะฮะ
จะได้รวดเร็วทันใจนะครับขอบคุณนะครับนักกีฬานะครับที่ความร่วมมือนะครับต้องขอบคุณนะครับ
จะแข่งรอบเดียวหรือสองรอบ อ่า
ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
มาดูครับ
ครับ
อ่า ถ้วยขอ
ดิวิชั่นสองนะครับ ดิวิชั่นสองนะครับในเรื่องของ นะครับสายบีครับ เวราวาดีร่องน้ำที่หนึ่งกวานพะเยาร่องน้ำที่สอง สิงห์เหนือเพชร นาวานะครับ ร่องน้ำที่สาม
สามทีมครับ ลงไปนะ คัดเอาเข้าสองอันดับหนึ่งอันดับสอง
เทศบาล เทศบาลตำบลแม่ใจนะครับเป็นการนำทีมโดยนะครับ
ตกรอบหนึ่ง
นาวาอากาศเอกสุรชิตดวงจันทร์นะครับ แล้วก็คณะผู้บริหารประกอบไปด้วยสำนักปลัดนะครับ น่าจะรักษาการนะครับไม่มีปลัดนะ ท่านหัวหน้าสุภาพนะครับ กองช่างครับ คุณพนมนะครับ แล้วก็กองการศึกษาคุณจิรวรรณนะครับกองสาธารณสุขนะครับคุณมนพนะครับ กองสวัสดิการครับคุณเกษรนะครับกองคลังครับ คุณรสสุคนนะครับนี่ก็คือทีมคณะผู้บริหารนะครับ นะครับเข้มแข็งกันทั้งนั้นนะครับวันนี้เสียสละนะครับทุ่มเทเสียสละนะครับ มาอยู่ที่ริมหนองเลงทรายนะครับมาชมการแข่งขัน มาให้กำลังใจด้วยนะครับ ก็ต้องถือว่า นะครับความสำเร็จนั้นนะครับอยู่ที่ทุกฝ่ายทุกหน่วยงาน
ธงแดงยังขึ้นอยู่นะฮะ
ประชาสัมพันธ์จากกองอำนวยการครับมาเรียวครับมาเรียว แต่ละท่านให้ไปเชิญนักกีฬาหัวใบท้ายบอร์ดของแต่ละหมู่บ้านมาที่กองอำนวยการด้วยนะครับมาเรียว มาเรียวแต่ละคนแต่ละท่านไปเชิญนักกีฬาหัวใบท้ายบอร์ดมาที่กองอำนวยการด้วยนะครับเราจะแข่งต่อจากนี้เลยนะครับ
ครับมารอตรงที่กองบริการนะครับจะได้รวดเร็วทันใจนะครับ ครับนี่ก็คือนะครับ ระเบียบการแข่งขันนะครับถึงแม้นะครับ มันอาจจะหยุ่มหยิมนะครับจุกจิกนะครับแต่ก็นะครับเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายนะครับ เพื่อความออกมาแล้วท่านผู้ชมนั่นเห็นไหมมัวแต่รอ
มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วครับว่าไงเวลาวารี
เออแป๊บเดียวนะครับโอ้โห
เวลาวารีควานพะเยาสิงห์เหนือเพชรนาวา
มานะครับ
ครับตาม
เอาละ
ร่องน้ำ
ปึ๊ดจำปึ๊ดปึ๊ดจำปึ๊ดมาแล้ว
ปึ๊ดปึ๊ดมาแล้วเวลาวารีร่องน้ำที่หนึ่งเวลาวารีร่องน้ำที่หนึ่งควานพะเยาร่องน้ำที่สอง
ล่องน้ำที่หนึ่ง
สิงห์เหนือเพชรนาวาร่องน้ำที่สาม
นำมาริ้วๆนะครับโอ้โหเถียงกันหัว
กวานพะเยา
ดูให้ดี
เรือยังจูจีกันอยู่นะครับ
เวราวารี
ร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่สอง
วัดกันที่หัวเรือนะครับ
สิงห์เหนือเพชร
ร่องน้ำที่หนึ่ง
ล่องน้ำที่สอง
ประธาน
ร่องน้ำที่สองร่องน้ำว่าไง
ริ้วเข้ามานะครับล่องน้ำที่สองว่าไง
เอาละ เอาละ
ใจ
มาริ้ว
รอบ
ใจ
แล้ว
คัดเข้าสอง
สันหลี
มาแล้ว
ตกรอบหนึ่งครับ
สองทีมเท่านั้น
มาแล้ว
สันหลี
สองทีมเท่านั้นสองทีมเท่านั้นเข้ารอบนะครับสองทีม
เอาสองทีมสันสลี
มาแล้ว
เอาเร็ว
เวลาวารีเวลาวารีกวานพะเยาสิงห์เหนือสิงห์เหนือเพชรนาวาเวลา
สันสลีโอเว่นเร็ว เออเออ เออ
โอ้โห
วารี
มาแล้วมาแล้วสันสลีมาแล้ว
กัน
เวลา
เฮ้ย
วารีว่าไง
มาแล้วครับสันสลีนะฮะ สิงห์เหนือ โอ้ยเวลาวาลี โอ
โอ้
้
เราต้องตัดสินกันภาพถ่ายเลยนะครับโอ้
เข้ารอบอยู่ครับแม่
สิงห์เหนือแรงไป
โห
สิงห์เหนือแรงไป
สิงห์เหนือมาแรงปลายนะครับ
สันสลีครับ สิงห์เหนือเข้ารอบอยู่นะฮะ
โอ้ยเวลาวารี
เวลาวาลีได้ทีหนึ่งนะฮะ
เวลาวารี
เราได้ทีมที่เข้ามาแล้วนะครับ
แรงไป
พะเยาอันดับสามนะฮะ อืม
สิงห์เหนือช็อตดื้อๆครับ
วานพะเยาเราครับ
น้ำเข้าเรือกันนะ
เอาละครับเวลาวันนี้ไทยเหี่ยวแล้วนะครับ
เวลาวารี
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาเรือพายด้วยนะครับ
<laughs> โอ้สุดยอดครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สุดยอดครับสุดยอด
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
วัดกันที่หัวเรือเลยนะครับรอบนี้
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับแรงไป
แรงปลายขึ้นมานะครับ
นะครับแซง
วะ เวลาวารีนะครับแรงปลายขึ้นมานะครับสิงห์เหนือ
กับสายน้ำที่หนึ่งนะครับร่องน้ำที่หนึ่งนะครับแรงไป
สิงห์เหนือจำปึ๊ดจำปึ๊ดมาโอ้โห
ต้องสละ คนลงเรือออกจากเรือก่อนนะลดน้ำหนักนะ
วัดกันที่หัวเรือตอนสุดท้ายเลยนะครับ
อัน
สิงห์เหนือช็อตไปเลย
เรือจมนะ
นะครับตอนแรกสิงห์เหนือนำมานะครับ
โอเคครับผม
แม่
ครับในรอบต่อไป
ได้ สองทีมเข้า
ว่าทำดีที่สุด
นะครับ
รอบละ
อย่าลืมนะครับเชิญนะครับ
แล้ว
อ่าต่อไปเดี๋ยวไปดูการแข่งขันหัวใบไทยบอร์ดครับ
รายงานผลครับรายงานผลที่หนึ่งที่สอง
ของพื้นบ้านครับ
กองทิพย์ประธานพร พบกับ
ตะกี้เดี๋ยวตะกี้ไข่เขาอันดับแรกตะกี้ก่อนเอากูเนี่ยกูเนี่ย
เวลาวารีนะครับ
เวลาวารีที่หนึ่งเนาะ
ครับที่หนึ่ง
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นหัวใบไทยบอร์ดก่อนหรือว่าจะเป็น
สิงห์เหนือนะครับที่สอง เข้ารอบนะครับ
สอง
การ
วานพะเยาตก
ฝั่ง
แข่ง
รอบไป
โขงครับ
ดิวิชั่นหนึ่งหรือว่าถ้วยกอก่อนนะ
โอ้ไปรับด้วยไปรับนะครับ
เดี๋ยวต้องมาดูครับคลิปหน้าว่าจะเป็นรายการไหนครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
อ่า ไปรับเพื่อนด้วยนะครับ วานพะเยาตกรอบไปนะครับก็ไม่เป็นไรทำดีที่สุดแล้วนะครับ กีฬามีแพ้มีชนะนะครับเป็นเรื่องของธรรมดาเกาะเรือมาไว้นะครับเกาะเรือมาไว้นะครับ รับเพื่อนด้วยนะครับเกาะเรือมา อ่าถึงไม่ขึ้นก็เกาะมานะครับ ตีโป่งมา <laughs> นะครับ เกาะเรือแล้วครับนะ
ขอที่ประธานครับ ครับคู่ต่อไปนะครับ สองฝั่งโขงพบกับทองทิพย์ประธานพร และก็เตรียมตัวด้วยนะครับลูกพระเลิศพบกับร่องนา